เดี๋ยวเราก็ทำการ test ทดสอบตัวปั๊มของรถเครนโคเบลโก้แล้วผมครับ ตัวนี้ อ่า อันนี้ก็เป็นโมเดลเขาครับ นี่เลย เค ห้า วี สองร้อย ดี ที ครับผมครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะ test ตัวลูกหน้าก่อนนะครับผมครับ อันนี้เราก็สังเกตว่าเคส drain เขาเนี่ย drain ออกน้อยมากเนี่ยไหลมาไหลเอื่อยเลย หรือว่าปั๊มตัวนี้มีประสิทธิภาพผม เราก็ทำการ test ที่แรงดัน สามร้อยห้าสิบ บาร์ผมครับ ตัวตอนหน้านะที่ flow ต่ำก่อน อ่า อันนี้เราจะ test ที่ flow ต่ำแล้วเรายังไม่ขึ้น flow สูง เดี๋ยวเราค่อยเปิดสัญญาณ อ่า แล้วก็ test ไปที่ สามร้อยห้าสิบ บาร์ ปรึ๊บขึ้นไปเลย สองร้อย สองร้อยสี่สิบ สองร้อยแปดสิบ สองร้อย เอ่อ สามร้อยห้าสิบ บาร์ครับ โอเค เรียบร้อย อ่า อีกทีนึงครับ สามร้อยห้าสิบ บาร์ครับ โอเค ที่ ห้าพัน ปอนด์นะผมครับ นี้เรา test ตัวตอนหน้าไปแล้วนะครับ ตัว สองร้อย ซีซี Kawasaki เค ห้า วี สองร้อย ดี ที ตัวนี้ ไม่มีรั่วซึมนะ เดี๋ยวเราจะเปิดสัญญาณ pilot ตัว flow สูงแล้วก็ทำการ test pressure ที่ สามร้อย บาร์ดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเปิดสัญญาณนะครับ เพื่อให้ flow เพิ่มขึ้นนะ สักครู่ อันนี้เราเปิดสัญญาณ flow สูงแล้วนะครับผมครับ เดี๋ยวเราจะ test แรงดันใหม่ ก่อนหน้านี้เรา test ที่สัญญาณ flow ต่ำไป อ่า แล้วก็ปรับไปที่ สามร้อย บาร์ผมครับ สองร้อย บาร์ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยแปดสิบ ครับผม สามร้อย บาร์ โอเค อันนี้ก็เป็นการยิงสัญญาณสูงนะผมครับ เดี๋ยวเราจะยิงสัญญาณต่ำใหม่อีกทีนะผมครับ ให้ดู อ่า เดี๋ยวเราสัญญาณออกครับผมครับ เขาจะลด flow ลงมาได้ นี่ก็เป็นลูกเล่นของปั๊มรถเครนโกเบโก้ตัวนี้ บี เอ็ม เอส แปดร้อย อ่า นี่เราสัญญาณออกแล้วผมครับ เขาก็จะลด flow ลงมา ให้ตัวปั๊มเนี่ยเบาพลังงาน อันนี้เราก็ไล่เช็คทุกจุดไปแล้วผมครับ นี่เลยน็อตต่างๆ แล้วก็ O-ring ตามทุกจุด เรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็เจ้าหน้าที่สุดหล่อเรา เราก็ทำการ test ทดสอบตัวปั๊มรถเครนโกเบโก้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะตัวปั๊มตัวนี้ เดี๋ยวเราก็ทำการแจ้งผู้ใช้งานเตรียมตัวนำไปติดตั้งนะครับครับสำหรับท่านใดที่สนใจในอะไหล่และบริการก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาทางศูนย์ของเราได้ครับ ทางเรายินดีให้คำบริการและคำปรึกษา เดี๋ยวนะ ยิ้มสิ อ่า ยิ้มแล้ว นี่ก็เป็นตัวปั๊มที่ใช้อยู่ในโกเบโก้นะครับ รถเครน เค ห้า วี สองร้อย ดี ที หนึ่ง เอส สาม แอล ขีดเก้า ซี ศูนย์ ดี